ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ Bonus PASS ครับ ซึ่งเป็น pass แยกของ Royal Pass หรือว่า RP นั่นเอง ซึ่งตัว RP อุ๊ย โอ้โหทำไมหน้าตาเราบรรดุขนาดนั้น ซึ่งตัว RP เองนะครับ เรารู้กันดีใช่ไหมครับ ว่าจะมีทั้งหมด 100 เลเวลครับ โดยแต่ละเลเวลเนี่ยก็จะแจกของแตกต่างกันออกไป ชุดเลเวล100ค่อนข้างจะสวยเลยนะ ใครยังไม่จัด RP ก็ไปจัดกันได้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ แบบนี้เลย เราอยากได้สีเขียว สีแดง สีดำ สีชมพูเนี่ยเลือกแต่งได้หมดเลยนั่นเองนะครับ สวยมากๆ RP สวยอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเจ้าตัว Bonus PASS นะครับมันจะเป็น RP ที่แยกออกมาครับอย่าเรียกว่าโบนัสเลยครับเป็น RP 0.5 แล้วกันอะไรประมาณนี้คือแยกออกมาอีกทีนึง ซึ่งของแต่ละอย่างนะครับก็ค่อนข้างจะสวยนะครับเพราะว่ามันคือ RP อยู่แล้วนะครับอันนี้คือเวล1นะครับชุดเวลแรกก็สวยเลยนะครับเป็นชุดปลาฉลามนะแต่ที่เด็ดจริงๆนะครับในพวก Bonus PASS อะไรพวกนี้จะเป็นของอัปเกรดครับเช่น skin รถอัปเกรดครับซึ่งเป็น skin รถของ Bigfoot อัปเกรดได้ถึงเลเวล4ครับเอกลักษณ์สีม่วงเด่นมากๆรวมถึง skin ปืนครับเป็น
Okay.
skin ปืนอัปเกรดเหมือนกันโดยที่ปืนที่อัปเกรดมาครั้งนี้เป็น M24 ครับแต่เป็น M24 อัปเกรดแบบธรรมดานะขั้นธรรมดาแต่ก็สวยใช้ได้เหมือนกันนะครับโดยการที่จะปลดล็อกตัว Bonus PASS ได้นะครับเราต้องเติม UC นะจำนวนประมาณ 600 UC ถึง 800 UC นะครับแล้วแต่ว่าคุณสมัครโปรโมชั่นอะไรพอปลดล็อกแล้วก็ทำเหมือนภารกิจ RP ครับจะมีภารกิจให้เราไปทำแต่ละอย่างแต่ละอย่างแล้วก็ไปทำภารกิจให้ครบแล้วก็รับแต้มนั่นเองซึ่งแต้มก็จะสะสมเป็นเลเวลครับพอปลดล็อกไปก็จะได้ของตามเลเวลนั้นๆสูงสุดที่เลเวล60 นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ชุดนี้นะครับไปเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับจริงๆเล่นไปแล้วนะครับใน stream สดเดี๋ยวผมจะตัดไฮไลท์มาให้ดูแล้วกันเป็นชุดที่พออยู่ในเกมจริงๆแล้วแอบสวยเหมือนกันนะครับแต่ก่อนจะไปดูนะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะครับว่า RP นี้ถูกใจทุกคนหรือเปล่าทุกคนรู้สึกยังไงกับ RP นี้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับและถ้าเกิดใครอยากเติมเกม PUBG Mobile ราคาถูกนะครับแนะนำให้ไปเติมกันที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้องวิสาเกมถูกกว่าคุณเติมเองต้องวิสาเกมมีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่วิสาเกมเติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่วิสาเกม
RP Royal อ่ะเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่ามันมีเลเวลถึง 100 นะครับแล้วก็แต่ละอันก็สวยงามมากๆแต่ว่า RP Bonus มันเพิ่งอัปเดตเข้ามาครับซึ่งเราต้องปลดล็อกก่อนนะใช้ 630 UC ในการปลดล็อกนะครับ key หลักของมันอยู่ที่เวล30 นะครับมันจะให้เราเลือกระหว่าง skin รถนะครับซึ่งเป็น skin รถอัปเกรดนะสามารถอัปเกรดความสวยงามไปได้เรื่อยๆนะครับมี kill feed ด้วยแล้วก็อีกอันนึงก็เป็น skin ปืนนะครับเป็น skin ปืนของ M24 นะครับอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเราเติม RP Bonus แล้วเนี่ยถ้าเกิดไปเวล60นะครับเราสามารถได้อีกอันหนึ่งนะก็คือเอาง่ายๆคือเวลทำไงก็ได้ให้เวลเรา60นะครับเพราะฉะนั้น เราปลดล็อกเลยดีกว่านะครับ630 UC Bonus Pass นะครับอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะ เวล1ได้เป็นชุดฉลามเรืองแสง ใส่เลยปะล่ะแล้วก็หมวกฉลามเรืองแสงด้วย ใส่เลยดีกว่านะครับ แล้วก็มี skin smoke ระเบิดควันเขียวปีศาจแล้วก็มีหมวกสารพัดเขี้ยวเป็นเซตของเขานะครับอันนี้ สวยอยู่นะหมวกนี้สวยอยู่นะครับแล้วก็เวล30ครับอันนี้ key หลักเขาจะให้เราเลือกระหว่าง skin ปืนกับ skin รถนะส่วนตัว skin ปืนมีเยอะแล้วเดี๋ยวเลือก skin รถก่อนละกันรถบิ๊กฟุตทะเลเพลิง ไปอัปเกรดได้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครชื่นชอบที่จะอัพแล้วก็ต้องเก็บไปให้เวลเรื่อยๆนะจนเวล60ก็สามารถเลือก
Okay.
skin ปืนได้อีกรอบหนึ่งนั่นเอง โอ้ คือ ปลดล็อก RP หลักประมาณ800 UC ปลดล็อก RP รอง600 UC เท่ากับว่าโอ้ เปลือง <laughs> เปลืองมากเปลืองมากนะครับแต่ก็นะ ใครชื่นชอบก็จัดได้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูในเกมกันว่าชุดเจ้าหลามเจ้ารถฉลามเป็นยังไงนะครับแต่ชุดสวยนะเนี่ยชุด RP สวยอยู่นะครับใช้ได้เลย
得唔得㗎你？
ตุ่งตักกะเด
ตักกะเน
ตึกอย่างกันไหน
恭喜發財！
จุกเขฟ
เฮ้ยกุ้งไข่ปลาฉอ
กุ้งหอยปูปลาหรือเปล่าเมื่อกี้กุ้งหอยปูปลา
หอยปลาช่อนน้อยยิน
กุ้งหอยปลา
กุ้งหอยปลาช่อน
เออ
กุ้งหอยปลาช่อ
ยังไม่รู้ไม่รู้ดึงแล้ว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 ดึง
ดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้ว
โอ้สองตัวเลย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  ปัดให้ปัดให้อยู่ปัดให้อยู่ปัดงานปัดงาน
เฮ้ยไปลง
ปัดงานปัดงานปัดงานโอ้ย
เอ้ยแม่งเอ้ย
ไม่น็อกเลยอ่ะ
โอ้โห มีเพื่อน
หมดยัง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 
前方に敵がいるよ。
ตรงนี้สองตัว
เฮ้ยเฮ้ย ตรงผมตรง ไม่สองตัวนู้น เอ้ย มีตลก
นี่
ผมก็ว่าน็อกอยู่ผมเลยไม่ได้มอง
ธรรมชาติปะธรรมชาติจังหวัดธรรมชาติจังหวัดธรรมชาติ
สรุปหันไปน็อก
บุบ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 
ชั้นสองหรือชั้นสามพี่
ไม่มีบัตรแล้วอ่ะ
ผม
น่าจะชั้น 3ปะ
น้อย
ไม่ พี่เห็นปะผมไม่เห็นวะมุมผมไม่เห็น
ไม่เห็นเหมือนกัน เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ สวัสดีพวก
มีปลากระเบนมา
ได้กับเบนมา
ไหนวะ
ว้ายจะมาแล้วเลยไปพี่
อ่าตายซะ
ใช่ใช่ใช่ตีมาใหม่มา
อุ้ยโอ้โหเต็มเลยตรงนี้
เอ้าใครวะหอคอย
อยู่ข้างนอกพี่ถ้าพี่ออกไปยิงไม่ได้
เลือดออกพี่
โอ้โหฉันยิงเพลงมาไหนนะ
อ๋อ
ระวังพี่โดนหอคอยยิง
ระวังหอคอยระวังหอคอย
ระวังหอคอยนะ
ว้ายเกือบแล้ว พี่มีโอกาสที่จะสไลด์หนอนขึ้นไปข้างบนปะ ว้าบ
มี
หนี
วับนี่ไงนี่ไง
เดินดีๆนะ มุมมันยิงได้เยอะนะ
สโมกนะพี่ มุมมันยิงได้
พี่สไลด์อย่างเดียวใช่
ว้าบ วับ
ข้างหลัง
เฮ้ยมันกลางร่ม
ลงไปข้างล่าง
ตัวเพิ่งลงน้อง
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ไม่ชั้นสองไม่ก็ชั้นหนึ่ง
อยู่กับพี่นี่ชั้นหนึ่งปิ้ว ครับ
โอเค
นี่แน่
อีกตัวออกไปแล้ว
อืม
ไม่นะภูไม่ได้จับชีวิตเอ้ยแต่เหมือนการ์ดชีวิตยังเหลืออยู่ปะ
หมดหมดแล้วน้องไม่ได้เก็บ
หมดแล้ว หมดแล้วพี่หมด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 
พี่ได้คนเดียว
โบเบ
เอ้าแล้วใครเอาไปอ่ะ
I'm recalling a teammate.
เฮ้ยภู มีคน
ไปจะเข้ามา
Thanks.
ครับ โอเคเดี๋ยวฉัน
มีคนมีคน ไม่ต้องก็ได้ภูไม่มีชีวิตอะ
อยู่ระเบียงใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยววะ
เอ้าบักกระเบน
ลงไปได้
แล้วหนึ่งกำลังไป
เดี๋ยว ไปเก็บของเดี๋ยว
อันแน่รู้จะทำอะไรรู้ ไม่ต้องไม่ต้อง
เชี่ยแผน โคตรแผนโคตรชั่ว
ไม่ต้องจะทำอะไรเรารู้
แผนโคตรชั่วเห็นไหม
พี่ไปด้วยดี
มาขึ้นมา
ไปด้วย ใช่เหรอ
รถมานม
เอ้ยไปข้างหน้า
เฮ้ยรถ เข้าหัวเข้าหัวอุ้ยใน
ไม่โดน
前方に敵がいるよ。
สกูมี
โอ้ยมันแม่นกว่า สครูก็มี
เอาชิบหาย
เอ้า
ใช่ใช่ใช่
เอาสักที่หนึ่งตรงไหนครับ
น้องหนึ่ง น้องสอง
อุ้ยโอ้โห ดักไว้ดักไว้ดักไว้ผมคานขึ้นผมคานขึ้นมันมาอีก
กำลังขึ้นไปน้อง
ชั้นไหน
น้องสามตายหมด
ชั้น
โดดไม่ได้
ทั้งสองสวย
หมดละ
คอมเจอคอมครับ
จ้ะโอ้โห
เหมือนเสียงปืนด้านหน้าปะ
บงยาว
อืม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 
ในบ้านนี้เลยในบ้านนี้เลย
พี่มันยังไม่รู้ตัว ตรงไหน นี่แหละ
หลังไหนหลังไหน
หลังไหนอ่ะ
บ้านโป๊กเหรอ
ไม่
บ้าน
ไอ
ไม่ใช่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 
อืม
前方に敵がいるよ。
เดี๋ยวตรงไหน
หมดแล้วเหลือมันยิงตรงลงรถอะเมื่อกี้ล่าสุดอะ
เออกระตุกนะพี่ฝน
กำลังขับรถมาเนี่ยไม่ขับรถไปจอดบ้านนู้นบ้านเดี่ยวอะบ้านเดี่ยวสองชั้นอะ
โอ้โห
ไม่รู้เลยอะ
หนึ่ง
โป๊กระวังกระเบนเน่า
สองตัวสองตัวสองตัว
มาแล้วเอาแล้วมาแล้วเอาแล้ว
ใช่กระเบนผมเน่าแล้ว
วิชาพรางตัว
ปากกระเบนผมหมดไม่เป็นไรผมไปได้ ปากกระเบนผมหมดอายุ
โว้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 ปิ้ว
อุ้ยริมเขาเต็มเลยพี่ริมเขาสองตัว
โอ๊ยติดกระเบนหันไม่ได้อีกตัวเดียวเออสวยครับ
ตัวเดียวไล่ๆอีกตัวนึง
อุ้ย
前方に敵がいるよ。
สวยครับต้องนมตายเย
หมดปะ
อะไรวะ
มันมีสามตั้ว เออสามตัว ชั้นสอง
มัน ใช่สองบ้านเลยสองบ้านเลยทางซ้ายขวา
พี่ไปหามุมยิงอยู่มุมพี่ไม่มีอะไรเลย
นี่กับนี่เหรอ
ใช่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 
ไอ้ภูเข้าไม่ได้นะภูพี่ไม่เห็นมุมช่วยนะ
ไม่โดนหลัง
อืม ผมไม่เข้าผมมากดดันมัน
เหมือนมันดักอยู่บันไดปะ
มันดักอยู่ฝั่งไหนอะ
หลังยิงพี่มา
โอเคน้องละไอ้บ้านนั้นเหลือบ้านฟ้า
ชั้นหนึ่ง
เฮ้ยมีตัวไกลยิงฉันมา
มันอะไรของมันวะ
ตัวกอซ่ายิงมาไม่รู้อยู่ไหน แล้วมันโดนหลังยิง
ตรงเขาแล้วยิงไง
โดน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 
ตัวครับ อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยมันปาเจลาไอ้โป๊กอยู่
มันนอนอยู่ตรง โอ้โหคนแม่น
ยังไม่หมดนะโอ้
ยังน็อกอยู่ แต่มันยิงอยู่
ขอกระเบนหน่อยครับ
มันฉันเห็นตัวหนึ่งนะ ตอนไม่ตอนแรกผมเห็นตัวนึงบินมาตอนแรกเห็นสองมันหายไปไหนตัวหนึ่งไม่รู้
อุ้ย
อุ้ย
รถต้องผมรถต้องผม อุ้ยโอ้โหเหินเป็นไอ้นี่เลย
เจ็บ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 
นี่รถกูอัดรถกูอัด โอ้โหรถมันโคตรไว รถมันโคตรพุ่ง
มัน ไม่ขับไวขนาดนั้นวะ
กูเป้กูเป้ไวไวไวไม่คิดมากคิดมาก
อุ้ย นึกว่าจะไปทางนู้น
ตีใครอ่ะ
มันนี่เลย
โอเค
ไหนปะ
ใส่ไหนอะไร โอเคผมตัวเป็น ข้างหลังพี่ว่าแล้ว
Reload นาน reload นาน
แล้วนอน
reload นาน
นอน
reload นาน reload จ้าอุ้ย
แล้ว ไม่จะไปชอบเขาหลัง จริง
เหลือมันกับเราเนี่ยพี่
มันเหลือ3หรอก
อาเจ ลาจาลียโ
แล้วก็ชิหาเลี้ยว ฮะ เฮ้ยกระตุก
ขับปลา
อ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นั่นปวดหลังก็ผิดไม่ใช่
ขับปลามา
หลัง
สองตัว แต่ว่าเหลือตัวเดียวข้างนอกอะ
อืม
ตัวเดียวขับขึ้นปางก็ โอ้โหแม่เจ้าเจ็บมาก แม่งขับกับเบนนะดิ
พี่มีปลาปะผมมีปลา
ต้องไงต่อวะ มึงขับกูยิงปะล่ะ
คืออ่ะเอางั้นเราจะขับรถขับได้ยิงนะแต่ปลาไอ้นี่ก่อนปลาน้ำก่อนขึ้นเรื่องบนมาเลยละ
โอเค
มา
กูขับดิ
อุ้ยไม่ขึ้นวะ
จอดข้างบนได้พูดจอดข้างบนได้จอดข้างบนได้
ไกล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 
สองตัว มันมีชุบตัวหนึ่ง
อืม
อย่าเพิ่งน็อกนะอย่าเพิ่งน็อกนะกดดันไว้เฉยก็พอ
ไม่ชุบ
นอกวงเรียบร้อย เรียบร้อย
สวยครับสวยครับสวยครับ
ปลาเน่า
We are number one.
Yeah สวยครับสวยครับ
เห็นปลาสุขภาพดีเป็นปลาเน่าเลย
เกือบพลาดตรงที่จังหวะขึ้นไม่ขึ้น